อ่ะสวัสดีครับได้ยินไหม สวัสดีครับได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค ณัฐชนะพงศ์
มาครับ
ประกาย
ประกาย ธ
ธ
นกฤ
นกฤษ
มาครับ
ชินธรรม
ชินธรรม
มาครับ
ปริยาพร
ปริยาพร
มา
มณีรัตน์
มีรัตน์
ตะนะ
ตะนะ
มาค่ะ
กันยุไทยใจอุดม
กัน ใจอุดม
ธัญลักษณ์
ธัญลักษณ์
เสียงสนั่น
สิงห์สนั่น
มาค่ะ
ธัญลักษณ์
ธัญลักษณ์บุญตังสา
บุญตังสา
มาค่ะ
น้ำพระทัยศรีบุญเรือง
น้ำพระทัยศรี บุญเรือง
มาค่ะ
เบญจลักษณ์
เบญจลักษณ์คำเขือ
คำเขือ
มาค่ะ
พลอยไพลินบุญมา วิชยา
วิ ชยาพร
พร
มาค่ะ
สิริขวัญ
สิริขวัญ
ห้องน้ำครับ
ณัฐการเหล่า
ณัฐ การเหล่า
เล่าจึน
เล่า จึน
กัญญารัตน์
รัตน์
ค่ะ
จินดามณี
มณี
มาค่ะ
ชลิตา
ชลิตา
ทอฝัน
ทฝัน
มาค่ะ
นันทพร
นันทพร
ค่ะ
นิชดา
ชดา
มาค่ะ
พระนาพ
พระนาพร
มาค่ะ
ฤทัยรัตน์
มาค่ะ
ละอองดาว
มาค่ะ
ศศินา
มาค่ะ
สุธาทิพย์
มาค่ะ
สุนิสา
มาค่ะ
อมราพร อมราพร อรุณศรี อารยา
มาค่ะ
วรรณพร วรรณพร ใครเข้ามาใหม่ครับ
นัฐการกับอมรพรค่ะ
การอมราพร
วรรณพร วรรณพรสิริขวัญ
แค่นี้ก่อนก็ได้
ทุกคนเปิดกล้องครับเปิดกล้องตอนนี้กำลังบันทึกวิดีโออยู่ อ่าโอเค
นัฐการ ทุกคนเปิดกล้องนะ
ครูคะเน็ตหนูไม่ดี
ครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะฟังก์ชันกำลังสอง ก่อนอื่นเรามาเล่นเกม เล่นเกมทบทวนกันก่อน เรามาดูว่าวันนี้จะได้คะแนนเท่าไหร่ นักเรียนเห็นคำตอบเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นไหม
คำตอบ เราเห็นคำตอบไหมเลื่อนไปเลื่อนมา
เห็นค่ะ
เห็นด้วยนะ
พร้อมแล้วพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามข้อแรกจุดสูงสุดจะอยู่ที่กราฟลักษณะใด
กราฟคว่ำค่ะ
กราฟคว่ำ จากสมการฟังก์ชันกำลังสองค่าใดเป็นศูนย์ไม่ได้ครับ
A ค่ะ
A กราฟของฟังก์ชันกำลังสองมีชื่อว่า
พาราโบ
พาราโบลา กราฟ
กราฟ
คว่ำ
คว่ำ
กราฟคว่ำ
กราฟคว่ำ
A น้อยกว่า A เท่า
A
A น้อย
A น้อยกว่าศูนย์
อ่ะกราฟไหนไหนกราฟไหน
A มากกว่า A มากกว่าศูนย์
A มากกว่าศูนย์อ่ะค่า A ค่าเท่าใด
ลบสามค่ะ
ในลบสามในลบสามนะ
นะ
หกสิบสี่สิบสามห้าเราลองมาดู
มาดูว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่
อ่ะจุดต่ำสุดจะอยู่ที่กราฟลักษณะลักษณะใด
กราฟหงาย
กราฟหงาย
หงายฟังก์ชันกำลังสองต้องมี
x กำลังสองค่ะ
x กำลัง
x กำลังสอง
จุดยอดคือจุดใด
H K ค่ะ
H K อ่ะจุดสูงสุดจะอยู่ที่กราฟลักษณะใด
คว่ำกราฟ
กราฟคว่ำจากสมการฟังก์ชันกำลังสองค่าใดเป็นศูนย์ไม่ได้ครับ
A ค่ะ
A เป็นศูนย์ไม่ได้
ศูนย์ไม่ได้
กราฟของฟังก์ชันกำลังสองมีชื่อว่า
พาราโบลา
พาราโบลากราฟคว่ำ
กราฟคว่ำ
A น้อยกว่าศูนย์
A
A เป็นยังไงนะ
น้อยกว่าศูนย์ค่ะ
เป็นยังไงนะ
น้อยกว่าศูนย์
A น้อยกว่าศูนย์
ศูนย์
อยู่ไหนนะ A น้อยกว่าศูนย์
ไหนนะ A น้อยกว่าศูนย์
อ๋อ
พูดไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
เร็วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
A ค่าเท่าไหร่ครับ
ลบสาม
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 อ่ะ B มีค่าเท่าไหร่
สองสอง
สอ
สอง
จุดต่ำสุดจะอยู่ที่กราฟลักษณะใด
กราฟหงายกราฟหงายค่ะ
กราฟหงายกราฟหงายกราฟหงายอ่ะฟังก์ชันกำลังสองต้องมี
x กำลังสอง
x
x กำลังสอง จุดยอดคือจุดใดครับ จุดยอด
จุดยอด
H K
H K จุดสูงสุดจะอยู่ที่กราฟลักษณะใด
กราฟคว่ำกราฟคว่ำค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
กราฟคว่ำ
กราฟกราฟคว่ำโอ้ยไม่โดน
ไม่โดน
จากสมการฟังก์ชันกำลังสองค่าใดเป็นศูนย์ไม่ได้ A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  หรือ B
A
A กราฟของฟังก์ชันกำลังสองมีชื่อว่า
กราฟพาราโบลา
พาราเอ้ยอุ้ยเกือบไม่ทันอ่ะเร็วขึ้นแล้วอยู่ที่คนกดด้วย กราฟไหนไหนกราฟไหน
กราฟคว่
กราฟไหน
มากกว่าศูนย์
A มาก A มากอะไรกราฟคว่ำ
กราฟคว่ำ
A มากกว่า
มากกว่าศูนย์
ศูนย์ A มีค่าเท่าไหร่
เท่าไหร่
ลบสามค่ะ
ลบสาม
ลบสาม
B มีค่าเท่าไหร่
เท่าไหร่
สองค่ะ
สอง
สองค่ะ
จุดต่ำสุดจะอยู่ที่กราฟลักษณะใด
กราฟกราฟหงาย
กราฟหงายกราฟหงายฟังก์ชันกำลังสองต้องมีอะไร
x กำลังสอง
x กำลังสองจุดยอดคือจุดใด
จุดยอดคือจุดใด
H K
H
S
S K S K
K
จุดสูงสุดจะอยู่ที่กราฟ
กราฟ
กราฟคว่ำค่ะ
กราฟคว่ำข้อใดเป็นศูนย์ไม่ได้
คว่ ไม่ได้
A ค่ะ
กราฟของฟังก์ชันกำลังสองมีชื่อว่า
พาราโบลาค่ะ
พาราโบลากราฟคว่ำโอ้อ่ะอันนี้ด่านต่อไปอ่ะ
นี่ด่านต่อไปแล้วอ่ะ
เร็วขึ้นอ่ะ
เร็วขึ้น
กราฟไหนกราฟไหนเป็นยังไงนะ
A มากกว่าศูนย์ค่ะ
A มากกว่าศูนย์
มากกว่าศูนย์
โอ้ตาลาย
ตาลาย
มากกว่าศูนย์
มากกว่าศูนย์
อ้าว
อ้าว
A มีค่าเท่าไหร่
เท่าไหร่
ลบสามค่ะ
ลบสาม B มีค่า
B ค่า
สองค่ะ
สองจุดต่ำสุดจะอยู่ที่กราฟ
กราฟ
กราฟหงายค่ะ
จุดต่ำสุดกราฟหงายฟังก์ชันกำลังสองต้องมี
กราฟหงาย
x กำลัง
x กำลังสองจุดยอดคือจุดใด
H K ค่ะ
H K จุดสูงสุดจะอยู่ที่กราฟ
กราฟคว่ำ
กราฟคว่ำ
ค่ะ
จากสมการฟังก์ชันกำลังสองค่าใดเป็นศูนย์ไม่ได้
A ค่ะ
A ค่ะ
A กราฟฟังก์ชันกำลังสองมีชื่อว่า
พาราโบลา
กราฟหงายกราฟหงาย
A มากกว่าศูนย์ค่ะ
โอ้
อะไร
ตาลาย
ครูหนูอยากไปกดเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครูส่งให้ A มีค่าเท่าไหร่ A มีค่าเท่าไหร่
ค่ะ
เสียดายมันมันใส่ได้แค่สิบข้อมันใส่ได้แค่สิบคำถามมันเลยวนไปวนมาอะไรนะ
อะไรนะ
สองจุดต่ำสุดจะอยู่ที่กราฟ
กราฟ
กราฟหงายค่ะ
วงกลมหรือเปล่าหงายเฮ้ยหงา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 ยผมไม่โดนนะ
นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหงายมันหนี
หงายมันหนีอะ
ฟังก์ชันกำลังสองต้องมี
x กำลังสอง
x กำลังสองจุดยอดคือจุดใด
H
ยอด
จุด H K
จุดสูงสุดจะอยู่ที่กราฟ
กราฟคว่ำค่ะ
คว่ำค่ะ
โอ้
โอ้
เกมโอ
เกมโอ
ครูกดช้าค่ะ
ครูกดช้า
ครูหนูอยากหนูอยากกดเองอ่ะ
กดห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้
โอ้
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
ใครได้เยอะใครได้ถึงพันแคปมาให้ดูด้วย
ให้ดูด้วย
ครูจะให้
ประมาณชาติหนึ่งอะค่ะ
ถึงหมื่นก็ได้ถึงหมื่นถึงหมื่นบวกให้คะแนน
ครูไม่เอาคะแนนช่วงนี้หนูต้องการตังค์ครู
ต้องการตังค์
ฟังก์ชัน
ฟังก์ชันกำลังสอง
เรามาทบทวน
เรา มาทบทวนกัน
ฟังก์ชันกำลังสองต้องมีอะไรนะ
X
ต้องมี x กำลังสอง
x
x
กำลังสอง
สอง
สมการฟังก์ชันกำลังสองว่าไง
ว่าไงนะ
f x เท่ากับ
x
y เท่ากับ
เท่ากับ
x กำลังสอง
A x กำลังสองบวก b x บวก
a x กำลังสองบวก
b
b
บวก b x
x บวก c ค่ะ
บวก c อ่ะจุดยอดคือจุดไหนนะจุดยอด
h k ค่ะ
h
H
k อ่ะขอสมการของจุดยอดหน่อย y เท่ากับ
a ค่ะ
a อะไรต่อครับ
x ลบ h
X
ทั้งหมดยกกำลังสองบวก
x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k เนาะ
อ่า
อ่า
มาดู
มาดู
จงจับคู่สมการกับกราฟต่อไปนี้อ่าเรามาดูโจทย์กันนะเรามาดูโจทย์อ่าถ้าเราได้สมการมาเราจะเราจะสร้างกราฟเราต้องมีอะไรมีจุดจุดอะไรจุดอะไร
จุดสูงสุดค่ะ
จุดจุดจุดสูงสุดจุดอะไร
K ค่ะ
จุดจุด S K ก็คือจุดยอดจุดยอด
ยอด
จุด H K
ก็คือ จุด S K อ่ากูลบสมการลบ
ลบ
x บวก
x บวกสี่กำลังสองบวกสาม
สี่ เทียบ
เทียบกับสมการ
สมการ H K ว่ายังไงนะ y เท่ากับ a วงเล็บ
x ลบ h
x ลบ h ทั้งหมด
ลบ
K ค่ะ
H ทั้งหมดกำลัง
กำลังสองบวก k อ่ะเรามาเทียบกันเนาะ a เท่าไหร่ a เท่าไหร่ครับ
ลบหนึ่งค่ะ
a ลบหนึ่งอ่ะ a ลบหนึ่งเราจะได้กราฟ
กราฟคว่ำ
กราฟคว่
คว่ำค่ะ
ำก็ h h เท่าไหร่นะ
H เป็นสี่ค่ะ
H เป็นสี่
ลบสี่ค่ะ
ใช่หรือเปล่าสี่อย่างเดียวใช่หรือเปล่า
ลบ
ลบสี่เนาะ k เป็น
เป็นสามค่ะ
K เป็นสาม
K เป็นสามค่ะ
รู้สึกเน็ตหัวหน้าจะ delay นิดนึงนะ
ดีนิดนึงนะ
อ่ะก็
ตอบ
อันนี้เราจะได้กราฟ
กราฟ
คว่ำหรือหงาย
กราฟคว่ำค่ะ
กราฟคว่ำที่จุด
จุด
ยอด
ยอด
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
ลบสี่สาม
ลบสี่สามอ่ะ
ลบสี่สามกราฟกราฟคว่ำลบสี่สามกราฟคว่ำอันไหนนะลบสี่สามกราฟคว่ำ
กราฟ คว่ คว่ำ
หน้านี้มีไหม
มีไหม
ข้อกอไก่อะค่ะ
กอไก่
ไก่
กอไก่จุดยอด
ยอดมันลบสี่สาม
อ่าข้อแรก
ข้อแรก
กอไก่อ่าข้อที่สองข้อที่สอง
อ่า อง
อ่ามีสมการมาเราจะวาดกราฟต้องหาอะไรเหมือนเดิมนะหา
ครูคะหน้าอะไรนะคะ
จุดยอด
จุดยอด
ด
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าครับ
จุดยอด จุดยอดหรือว่า
ว่า
h กับ
กับ
กับ K ค่ะ
k อ่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครูยกสมการ y เท่ากับสอง
x ลบสอง
x ลบสอง
กำลังสองเทียบกับ
เทียบกับ
y เท่ากับ
เท่ากับ
a x ลบ
ลบ
h ทั้งหมดกำลัง
กำลัง
สอง
สองบวก
สองบวก
k
k เนาะ
อ่า a มันเท่าไหร่
อ่า a มันเท่าไหร่เนี่ย a มันเท่าไหร่
ครูคะครูให้ส่งไหมคะ
อ๋อไม่ไม่
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้
อันนี้ เรียนอยู่
เรียนอยู่
อ่า a เท่าไหร่นะ
a เท่าไหร่นะ
อันนี้อ่าอันนี้ a เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
A เป็นสองค่ะ
a เป็นสอง
สอง
a เป็นสอง
a เป็นสอง
ก็
ก็
a เป็นสองเราจะได้กราฟอะไร
กราฟอะไร
กราฟหงายค่ะ
กราฟหงาย
แล้วก็
h เป็นเท่าไหร่
h เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นสองค่ะ
สอง
สอง
สองหรือลบสอง
สองหรือลบสอง
สอง
สองค่ะ
สอง
สอง
แล้วก็ k เป็น
แล้วก็ k เป็น
k เป็นศูนย์
เป็นศูนย์ค่ะ
k เป็นศู
k เป็นศู
นย์
นย์
อ่า
อ่า
ตอ
ตอบ
เราจะได้กราฟ
กราฟ
กราฟคว่ำหรือหงายกราฟ
ค่ะ
หงายที่
ที่จุด
ยอด
ยอด
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
สองกับศูนย์ค่ะ
สองกับศูนย์เนาะอ่ะ
กราฟหงายสองศูนย์ข้อไหนเอ่ย
สองศูนย์
หน้านี้มีไหมกราฟหงายสองศูนย์
ศูนย์
สองศูนย์
ชอช้างนั่นนะคะ
ชอช้างชอช้าง
ซอโซ่ค่ะครู
ซอโซ่ใช่ชอช้างชอช้างจุดอะไรชอช้างมันสี่กับ
สี่กับ
ค่ะมันอยู่หน้าหนึ่ง
สี่สาม
อยู่อีกหน้าหนึ่งค่ะ
อ่าแล้ว
อ่าแล้ว
ซอโซ่
สอง
สองศูนย์สอง
ศูนย์ มีไหมหน้าหนึ่งมีไหมสองศูนย์นะอย่าลืมสองศูนย์
มีไหม ศูนย์
ซอโซ่เท่าไหร่ซอโซ่มันหนึ่งกับสอง
กระเชอค่ะครู
ซอกระเชอสองศูนย์อ่ะ
อ่า
ข้อที่
ข้อที่สอง
สอ งตอบ
ตอบ
ชอกระเชออ่าเรามาดูข้อที่
ข้อที่สาม
สาม เทีย
เทียบ
กับ
กับ
y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ x ทั้งหมดกำลัง ทั้งหมดกำลังสองบวก
บวก
กับสอง
บวกกับ
กับ
บวก k
k เหมือนเดิมเนาะ a เท่าไหร่ a เท่าไหร่
a เป็นลบหนึ่ง
หนึ่งส่วนสอง
สอง
ลบหนึ่งส่วนสองและ
และ
ได้กราฟอะไร
อะไร
กราฟ
คว่ำค่ะ
คว่ำ
ความ
h
เป็นเท่าไหร่ครับ
ลบหนึ่งค่ะ
h
h เป็นลบ
หนึ่ง
หนึ่ง
k เป็นเท่าไหร่เอ่ย
ลบสามค่ะ
k
เป็นลบสาม
อ่ะ
อ่า
ต่อ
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 ต่อเราจะได้กราฟ
กราฟคว่ำค่ะ
กราฟคว่ำที่จุดยอดไหนที่จุดยอด
ลบหนึ่งกับลบสาม
ลบ
ลบหนึ่งกับลบสามอ่ะ
คว่ำกราฟคว่ำลบหนึ่งกับลบสามกราฟคว่ำ
คอควายค่ะครู
คอควายถูกต้องคอควายลบหนึ่งกับลบสา
หนึ่งกับลบสาม ม
อ่ะข้อสุดท้ายอ่ะข้อสุดท้ายให้สมการมาอย่างนี้เราทำยังไงดีครับ
อ่ะ
ให้หาจุดยอดได้ทำยังไงดี
แยกเป็นสองวงเล็บค่ะ
แยก
แยกเป็นสองเฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยใช่ แยกแยกให้ดูเลย
นะ
แยก
แยกไป
เราจะหา เอช เค นะ
ก็ใช้สูตร H K
หาจุดค่ะ
ค่ะครู
ใช้สูตรอะไรนะ
สูตรหา H หา K อะค่ะ
อ่า
หา H K
แยกก่อนเป็น A เท่าไหร่ A เท่าไหร่
A เป็นหนึ่งค่ะ
หนึ่งได้กราฟ
กราฟหงาย
กราฟหงาย
กราฟหงาย B เป็น
B เป็นลบสอง
ลบสองและ C เท่ากับ
สามค่ะ
สามใช้สูตรอะไร
ใช้สูตรอะไรนะ
สูตรหาจุดยอด
H เท่ากับลบ B
สูตรเนาะ
เอา h ก่อน h เท่ากับลบ b
ลบ b ส่วนสอง a
ส่วนสอง a คูณหา h ก่อนเนาะลบ b เท่าไหร่นะ
ลบสอง
ลบสองส่วนด้วยสอง a
คูณหนึ่ง
คูณหนึ่ง
เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับหนึ่ง
หนึ่ง
เท่ากับหนึ่งเนาะ
อ่า k เท่ากับ k เท่ากับ
สี่ a c ลบ
สี่ a c ลบ
a a สี่ a
ส่วน a c ส่วน สี่ a อ่าแทนสูตร สี่คูณกับ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วคูณกับ
สาม
สามแล้วก็ลบกับ
ลบสองกำลังสอง
ลบสองกำลังสอง
กำลังสองเนาะคูณส่วนด้วย
คูณส่วนด้วย
สี่
คูณหนึ่งค่ะ
อ่ะข้างบนสี่คูณหนึ่งคูณสามได้เท่าไหร่ก่อน
สิบสอง
สิบสองแล้วก็ลบสองกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ
ลบสี่
สี่ค่ะ
อะไรนะลบสี่
บวกสี่
สี่เนาะ
เนาะ
ส่วนด้วยสี่อ่ะ
ส่วนด้วยสี่อ่ะ
สิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่
ได้แปดค่ะ
ค่ะ
ได้ได้แปด
แปดส่วนสี่เนาะ
สอง
เท่ากับสองอ่ะเราได้จุดละ
เท่ากับ อ่าได้จุดละ
อ่ะข้อที่สี่ตอบเราได้กราฟแบบไหนนะกราฟ
รับหงายค่ะ
กราฟหงายแล้วก็ที่จุดยอด
หนึ่งสอง
หนึ่งกับสองค่ะ
หนึ่งกับสอง
กับสอง
หนึ่งสองกราฟหงายสองผมขอไปดูกันหนึ่งสองกราฟหงายหนึ่งสองกราฟหงายใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่หนึ่งสองกราฟหงาย
ใช่ กราฟหงาย
สอ
สองโซ่
ง อ่ะต่อไป
อ่ะต่อไป
เรามา
เรา
เกม
เกม
อ่า
อ่า
ฟังก์ชันกำลังสองเนาะช่วยกันคิดเนาะ
คิดเนาะ
อ่าข้อแรกข้อแรกคิดว่าข้อไหน
ข้อไหน
ให้นักเรียนจับคู่สมการ
จับคู่สมการนะ
ข้อแรกคิดว่าข้อไหน
ข้อแรก ข้อไหน
ชอชิงค่ะ
ข้อแรก
ข้อแรก
ข้อหนึ่งนี่
นี่
A เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
A เป็นสอง
A สองแล้วจุด
A ส องแล้วจุด H K ล่ะ
H K ล่ะ
ลบหนึ่งกับ
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งศูนย์เราว่าสอง
อ่าข้อสองอ่าเราคิดว่าข้อไหนครับ
ครับ
กอไก่ค่ะ
ขอไก่จุดจุดยอดเท่าไหร่ข้อสอง
จุด เท่าไหร่ข้อสอง
ลบหนึ่งกับสาม
ลบ
ลบหนึ่งกับสาม
ต่อไปข้อที่สา
ต่อไปข้อที่สาม
มเราคิดว่าข้อไหน
ข้อไหน
จอ
ข้อจอจาน
จอจานบี
จาน B เท่ากับลบสองเนาะ
อ่าข้อสี่
อ่าข้อสี่
คิดว่าข้อไหนครับ
ครับ
ตอบขอไข่ค่ะ
ขอไข่
A เท่ากับสาม
อ่าข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
คิดว่าข้อไหน
ข้อไหน
งองูค่ะ
งอ
เออไม่ใช่
งอ
งองู
งอ
คอคอควายค่ะ
งออ่ะเอางอเอางองูไว้ไหน
งองูไว้ข้อหก
เอางูไว้ข้อหกข้อห้า
ข้อห้าล่ะ
คอควาย
คอควายอ่ะมีใครจะแย้งไหม
ห้าเป็นคอควายค่ะ
อ่ะถ้าไม่มีใครแย้งจะเฉลย
เฉลยเนาะ
ถูกหมดปล่อยเลยไหมครู
หมด
หมดไปเลย
อ่าสิบเต็มถูกหมดครับถูกหมด
เก่งจริงๆเลยครู
เก่ง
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 ครูปล่อยเลย
จริงจริงเออ
การบ้านนะแบบฝึกหัดสองจุดสามหน้าเจ็ดสิบห้าข้อหนึ่งใหญ่ข้อหนึ่งสองสามหกสิบ
สิบ
ส่งทางกลุ่มเฟซบุ๊กแล้วก็ส่งไม่เกินวันที่ยี่สิบหกก่อนเที่ยงคืนเนาะอ่ะวันนี้มีอะไรจะสอบถามไหมกับเนื้อหาวันนี้
ไม่ไม่มีค่ะครู
ไม่มีแล้วอ่ะไม่มี
ไม่มี
ค่ะขอดูการบ้านหน่อยค่ะ
แป๊บ
แป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงครูขอไป